ผู้ป่วยรายนี้มาด้วยอาการเสียงเปลี่ยนเสียงแหบนะครับ ซึ่งจะต้องทำการตรวจอย่างละเอียด ก็พบว่าเป็นเนื้องอกที่กล่องเสียง อยู่ในระยะที่เป็นค่อนข้างจะเยอะนะระยะที่สาม ซึ่งการรักษาก็ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเอาเนื้อร้ายออก ต้องสูญเสียอวัยวะที่สำคัญคือกล่องเสียง หลังผ่าตัดก็ไม่สามารถที่จะพูดได้ แต่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ ถ้าร่างกายเรารู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติ อย่างเช่น เสียงเปลี่ยนไปนะไอเรื้อรัง หรือว่ามีเสมหะปนเลือด ก็ควรจะต้องรีบมาตรวจ เพื่อที่จะให้ทราบว่าเป็นเนื้องอกเนื้อร้ายที่เกิดขึ้นในทางเดินหายใจหรือว่าในกล่องเสียงของเราหรือไม่ จะได้ทำการรักษาตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น ซึ่งผลการรักษาค่อนข้างจะดีมาก ถ้ามาตรวจรักษาแต่เนิ่นๆ ก่อนที่อาการจะเป็นมากลุกลามไปมาก การรักษาก็จะง่ายขึ้นและผลการรักษาก็จะดีนะครับโดยไม่ต้องสูญเสียอวัยวะทั้งหมดนะอาจจะเสียแค่บางส่วน ซึ่งสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ